สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ ก็กลับมาพบกับช่องของป้าตุ๊กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะป้าตุ๊ก็มีปุ๋ยน้ำสูตรบำรุงสูตรดีๆเลยนะคะ มาฝากเพื่อนๆจ้าสำหรับบำรุงแก้วสารพัดนึก และไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะเพื่อนๆ อุปกรณ์ของป้าตุ๊นะคะ ก็จะมีนี่เลยค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่า 5 ลิตรนะคะ ตามด้วยไข่ค่ะ จะเป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ วันนี้ป้าตุ๊ใช้ไข่ไก่ค่ะ ในไข่นะคะ เขาก็จะมีโปรตีนนะคะ แคลเซียมจ้า วิตามินและแร่ธาตุนะคะ และสารอาหารที่จำเป็นต่อพืชมากมายเลยนะคะ อีกอย่างค่ะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่เขาจะทำมาจากน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำตาลทรายแดงจ้านมเปรี้ยวนะคะ จะหมักไว้ประมาณ 7 วันถึงจะนำออกมาใช้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราหมักนะคะ เราต้องหมั่นคลายฝาเขาด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีแรงกดดันค่ะ ถ้าไม่คลายฝาเขา เขาจะสามารถระเบิดได้นะคะ ในจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆ จะมีวิตามินรวมมากมายเลยค่ะ เร่งใบให้ใบสวย เร่งการเจริญเติบโตนะคะ สีสวยสด แตกหน่อแตกกอได้เยอะเลยค่ะ ไปจ้า เราไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊กันเลยจ้ะเพื่อนๆ วิธีทำของป้าตุ๊นะคะ เราก็ตอกไข่ใส่แก้วเลยค่ะ นี่แล้วก็ตีไข่ให้ละเอียดเลยค่ะ พอไข่ละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆ ป้าตุ๊ก็จะเทผสมน้ำ 5 ลิตรค่ะ ได้แล้วนะคะ เทลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วนะคะป้าตุ๊จะใส่จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว 4 ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆ4 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนส่วนผสมน้ำกับไข่กับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะคะ ให้เข้ากันเลยจ้าสูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะเพื่อนๆจ๋าเดี๋ยวเรานำใส่บัวไปรดกันเลยค่ะเสร็จแล้วป้าตุ๊ก็จะนำตักใส่บัวไปรดกันเลยค่ะสูตรนี้นะคะ ใช้กับแก้วสารพัดนึกได้ กับไม้ดอกไม้ประดับได้ค่ะ นี่ได้แล้วนะคะ ไปค่ะ ไปรดกับป้าตุ๊กันเลยจ้ะ นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ แก้วสารพัดนึกของป้าตุ๊นะคะ แตกกอแตกพุ่ม แตกใบออกมาสวยงามมากเลยใช่ไหมคะเราจะลดปุ๋ยน้ำสูตรนี้ลงไปเลยค่ะรับรองค่ะเพื่อนๆ เขาจะช่วยเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ เร่งสีใบให้สวยเลยค่ะใบมันเงาในพริบตาเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆลำต้นเขาก็แข็งแรงนะคะ ก้านใบเขาก็แข็งแรงค่ะ สีสวยเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นดอกโป๊ยเซียนป้าตุ๊ไหมคะ ไม่มีใบเลย มีแต่ดอกเลยนะคะ เพราะปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊เร่งดอกเร่งผลเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็จะลดลงไปเลยนะคะ ลดลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ สีเขาแดงสดสวยมากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ อุ้ยสีสวยมากเลยค่ะ ลดลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ เขาเร่งดอกเร่งผลได้ดีจริงๆค่ะเพื่อนๆ นี่ก็แก้วสารพัดนึกอีกต้นของป้าตุ๊นะคะ ลายสวยมากเลยใช่ไหมคะ สีสวย สีสดใสเลยค่ะ ใบมันเงาเลยนะคะ นี่เพื่อนๆดู เขาแตกใบเก่งมากเลยค่ะ ใบเล็กใบน้อยเลยนะคะ ลำต้นแข็งแรงเลยจ้า เพราะสูตรนี้เขาเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยนะคะ ต้นเขากำลังโตเลยค่ะ ลดลงไปเลยจ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ แก้วสารพัดนึกนะคะ เขาจะชอบแสงแดดรำไรค่ะ ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะ น้ำเราก็จะลดประมาณ 3 วันครั้งค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊จะใช้อาทิตย์ละครั้งค่ะเพื่อนๆ สีสวยใบมันเงานะคะ ตอนป้าตุ๊เอาเขามาเลี้ยงใหม่ๆ เขายังต้นเล็กๆอยู่เลยค่ะ เขาโตเร็วมากเลย ต้นนี้น้องเขาก็กำลังโตนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ ลำต้นเขาตั้งแข็งแรงมากเลยค่ะ ใบเขียวเงางาม เหมือนกันทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เราก็จะลดด้วยสูตรบำรุงสูตรนี้ของเรานะคะ ลดลงไปเลยจ้า ต้นนี้ก็กำลังโตเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เขาแตกใบออกมาเก่งมากเหมือนกันค่ะ ลำต้นเขาตั้งสวยงามเลยนะคะ นี่ เพราะสูตรนี้ของเราเร่งการเจริญเติบโตได้อย่างดีเลยจ้า ใบสวยนะคะ ลายก็สวยค่ะ สีก็สวยนะคะ ลดลงไปเลยค่ะ เพื่อนๆที่ยังไม่ปลูกแก้วสารพัดนึกนะคะ ลองไปหามาปลูกดูนะคะ เลี้ยงไม่ยากค่ะ แก้วสารพัดนึกนะคะ นึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นค่ะ เป็นมงคลแก่ชีวิตนะคะเพื่อนๆ ใบสวยมากเลย จ้า คลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะ ป้าตุ๊ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน ป้าตุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องของป้าตุ๊ Channel หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ